คุณยายป๋อมแป๋มนิติค่ะ นี่เลยบอกว่าเขาเนี่ยเพิ่งจะ tag team นะคะกับเพื่อนๆเนี่ยไปท่องไปเที่ยวกันไปหัวหินกันค่ะทุกคนค่ะ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีคุณแม่สุดแซ่บของเรานะคะ อย่างคุณไอซ์อภิษฎาไปด้วยค่ะ แน่นอนว่าพอคุณยายกลับมาปุ๊บนะ กลับมาเจอพี่ๆสื่อมวลชนค่ะ ก็ต้องมีการถามไถ่กันสักหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะก็ต้องอัปเดตเนาะเรื่องของเพื่อนซีค่ะว่าเอ๊ะคุณไอซ์เนี่ยเขามีแบบเครียดหรือเปล่านะคะ กับข่าวที่มันมีสาวปริศนาออกมานู่นนั่นนี่นะคะกับเออคุณสามีนะว่าเขามีกังวลอะไรไหมยังไงหรือเปล่ารวมไปถึงคุณไอซ์เนี่ยได้มีการเฉลยแล้วนะคะ ว่าทายาทคนแรกเนี่ยคือผู้หญิง แล้วยายป๋อมแป๋มล่ะจะตื่นเต้นขนาดไหนไปฟังกันเลยค่ะ
ดำริของนางเองด้วยว่าอยากไปหัวหินทางเราก็ต้องไปดูเรื่องธุรกิจตรงนั้นอยู่แล้วก็เลยอ้าไป entertain entertain แล้วแบบเยคุณไอเขาก็เลือกร้องเพลงนี้
เพลงอะไรเอ่ย
ดิฉันก็บอกว่าให้เขาร้องวิยดาร้องอะไรอย่างงี้ไปใช่ป่ะ
อ๋อวิยดา
ใช่นางก็อีท่าหนึ่งนางไปร้องเพลงเอ่อเขียนไว้ข้างเตียงอ่ะเขาเป็นของคนอื่นท่องเอาไว้ในใจเนี่ยนางก็ร้องเพลงนี้ขึ้นมาเนี่ยฉันยืนเนี่ยฉันก็บอกว่า มึงก็เลือกเพลงก็เป็นรอยเป็นเป็นพันเพลงเนาะมันก็เลือกเพลงล่อ
อ๋อที่มาก็คือ
ล่อข่าวเลยแล้วกันนะจ๊ะอย่างเงี้ยเป็นต้น
สรุปไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร จริง ๆ นางดูแลนี่มากกว่าอีกเพราะว่านี่ไม่ค่อยมีสติแล้วตอนเจอนางอ่ะเออแต่ว่าแต่ว่ารอบนี้ที่หัวหินน่ะแบบ
เอาเหรอ
ชัดแล้วชัดแล้ว ก็ช่วยให้เพื่อนมีความแบบให้เขามี
รินแหละ
ภาวะตั้งครรภ์ที่มีความสุขเออดีกว่า คิดว่ามันก็ต้องมีเครียดแหละ เพราะว่าหนึ่งความคุณแม่มือใหม่อะเนาะหลายคนก็คือจับจ้องใช่ไหมแล้วมันก็มีเรื่องเรื่องเบื้องหลังที่เรารู้กันอะไรเงี้ยนี่ก็รู้สึกว่าถ้าวันไหนอยู่กับเพื่อนก็คืออยากจะให้เขาแบบเออมีเวลาที่มัน enjoy สุดอะไรเงี้ยถ้าตอนนี้น่าจะประมาณ ห้าเดือนนะฮะมันก็มันก็กลมกลมให้เห็นก็ดีค่ะ ก็หลานสาวก็ จะเลี้ยงให้กัดกันเป็นแม่นมให้ใครว่าเป็นผู้ชาย เพราะว่า คือช่วงนั้นคุณไอเขาทับอะแล้วดูเขาบู
ชอบออกกำลังกายอะไร
เออใช่นางไม่ได้ซีเรียสเลยอะเออใครก็ได้แต่ว่าเหมือนก็อยากได้ เท่าที่จำได้ก็เหมือนพูดว่าเป็นผู้หญิงก็ดี ถามจริง ๆ ตอนเขาอยู่ที่นู่นน่ะก็ก็ ก็ message ไปบอกก็ก็ message ไปเออมีอะไรแบบเอาแบบตอนนั้นมีอะไรบอกได้ตลอดอะไรเงี้ยคือ เหมือนกับที่บอกตอนนั้นเลยนางมีภูมิคุ้มกันที่ที่ที่เลิศอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็นางรู้ตัวว่านางทำอะไรอยู่
เลิศอยู่แล้ว
แล้วก็เพื่อนรอบข้างของไอทุกคนก็เหมือนเราก็พร้อม support อะเนาะเออแต่ว่าก็จะมีแบบอาสิ่งที่เขาอาจจะตกใจนิดนึงก็คือตัวของคุณสามีที่เขาไม่ใช่คนในวงการอ่ะใช่จะงงนิดนึงว่าโอ้มันแบบมันเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอจริงๆเขาฝากบอกเลยว่าแบบไม่ต้องตอบทุกครั้งก็ได้
ข่าวเยอะ
ตอบทุกครั้ง คือนางวางแผนไว้หมดแล้วอะมันคือมันเป็นสิ่งที่นางต้องการจริง ๆ ใช่ไหมแล้วก็มันก็มาเป็น step ที่แบบที่ถูกที่ควรช่วงนี้ก็เป็นเพื่อนก็มีชีวิตที่ happy
เหลือแต่เราเนี่ย
เหลือแต่เรา